เคล็ดลับการเจียวน้ำมันหมูแล้วก็เก็บไว้ได้นานจ้า ใสไม่มีกลิ่นหืนเหม็นอับไม่มีนะคะ ลองทำตามนะคะ สวัสดีจ้าหมู่เจ้ามื้อนี้แม่ตุ๊กคุณนายสายคลีนซิ่งสิพาเฮ็ดน้ำมันหมูเจียวน้ำมันหมูเด้อค่ะ ว่าเจียวแบบใดจังค่อยเก็บไว้ได้นานเนาะพอดีแม่ตุ๊กได้สูตรมาได้สูตรตั้งแต่โดนแล้วล่ะค่ะจากพี่สาวเนาะวันนี้แม่ตุ๊กสิต้มมันแข็งก่อนเด้อจ้านี่ แม่ตุ๊กสิต้มก่อนต้มแค่พอเขาสลดสลดอะค่ะบ่ถึงกับสุกเลยเด้อมื้อเจ้าเพราะว่าเฮาต้องมีการเปลี่ยนน้ำอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะตอนนี้ขอแม่ตุ๊กต้มหมูก่อนเด้อจ้ะเฮาจังค่อยเมืองขั้นตอนตอนต่อไปเนาะมื้อเจ้านี่จ้าก็จะประมาณนี้เนาะมื้อเจ้านี่ค่ะเพิ่นกำลังเริ่มตึงๆแล้วเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะต้มอีกจัก2 นาทีก่อนค่ะ เราจะเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็เอากระทะใบเดิมนี่แหละจ้ะเพียงแต่เป็นการล้างหมูแล้วก็มาเจียวใหม่แม่ตุ๊กจะเปลี่ยนเอาน้ำเก่าทิ้งเด้อค่ะ เด้ออ้าวทีนี้เราจะเคี่ยวแล้วค่ะ แต่เราก็จะเติมน้ำเหมือนเดิมเด้อแม่เจ้าแต่เติมน้ำหน่อยเดียวเนาะแม่ตุ๊กจะใส่เกลือนะคะ มันหมูลงไป ขิงแล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะเคี่ยวไว้เลยมื้อเจ้าบัดนี้
อันนี้เคี่ยวต้องน้ำมันออกไหมหรือว่า
จ้ะเคี่ยวจนน้ำมันเราออกเหมือนเราเจียวกากหมูนั่นแหละมื้อเจ้าเหมือนเฮาเจียวน้ำมันหมูปกติเลยจ้ะ
ว้าว
น้ำมันเริ่มออกแล้ว
ว้าว
ได้แล้วจ้าน้ำมันหมูแม่ตุ๊กเดี๋ยวรออีกสักหน่อยเนาะมื้อเจ้ากากหมูก็กรอบโบ๊ะอ้าวเสร็จแล้วเด้อมื้อเจ้าน้ำมันหมูแม่ตุ๊กนี่น้ำมันหมูนี่เป็นน้ำมันที่ว่าเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อค่ะเพิ่นจะหอมเนาะมื้อเจ้าแล้วที่นี่แม่ตุ๊กจะใส่เม็ดพริกไทยเด้อจ้ากับเม็ดเกากีเนาะลงไปในนี่แหละค่ะแค่นี้แหละค่ะพ่อจนเพิ่นเย็นแล้วแม่ถึงจะใส่โหลนะคะแล้วก็เก็บไว้ได้นานเป็น3-4 เดือนพุ่นละมื้อเจ้าบ่มีหืนไม่มีกลิ่นหืนแล้วก็มันก็เป็นปกติของถ้าเป็นอากาศเย็นชื้นเขาก็จะเป็นปึกเนาะลูกเนาะนั่นแหละค่ะนี่คือเคล็ดลับของแม่ตุ๊กที่ว่าเจียวน้ำมันหมูจังไดไว้เก็บโดนหรือไว้ได้นานก็คือประมาณว่าถ้าเป็นร้านขายกับข้าวขายอาหารนะคะถ้าเจียวหมูมีเศษมันหมูมันแข็งเยอะๆเจียวไว้แล้วก็กรรมวิธีขั้นตอนคือแม่ตุ๊กเลยค่ะจะช่วยเราประหยัดไปได้อีกน้ำมันหมูนี่อย่าว่าเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเด้อมื้อเจ้าแซ่บค่ะหอมนี่ก็เป็นเคล็ดลับจากแม่ตุ๊กเด้อจ้าเด้อการถนอมอาหารเก็บไว้ได้นานนะคะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ